มาลุงเขาเดลาดปลายเมืองอันตตังขนะาดกลยกรมันเดีมีสองโอเคขนาดหนึ่งฮีแลซึกเปิ้ลขึ้นใหญ่ไผเฮ็ดให้เขาขึ้นใหญ่ในข่าเนาะ,นะอ่าซอนลายหลีกไทยอ่าตั้งๆด,ด,ดีฮ่ำลายสอนก็ไก่ขอไข่มาฮีแล้วอ่านไวไล่อ่าลายลายหมอตั้งรัดในข่าเนาะ,ะมันเดี๋เปลี่ยนพร้อมกันมาตั้งกีตาร์ในขนาดอ่าถอดย่อมกันหน้า เออเฮียใเปิ่นมาอุบานอุบเมืองเอาะไรอ่าถอมซ้งกันป้อมถอมแท,ท้ตื้นหู่นะมันเปลี่ยนกบเข้าในนาเขาเฮียใรเปิ่นขึ้นใหญ่เงือล่ะเขาเฮียใดเป็ีนมีเงินมีคำเงื่อล่ะอ้าวกันไายพอเปิ่นอุบเมืองนั่นเมืองนี่ลาซียวก็ดีตั้งยานก็ดีหมู่เจน้ำคำน้ำอุ่เมียงก็ดีเขาผิดใจเหมือนเข,ขาเป็นใจกันไายไผ่เมียใดเขาอะไรมาอุบล่ะกบเข้หาหา,า,หาเงินปันเขา,า,ขานั่นน่ะนะอ่า ภายมันเป็นก้นเฮ็ดยาหุงยาขึ้นมาหลายยามากอยาอี้อยาผิา่นย,ยังกูงเจอกูเปิดแม่นะอำลาดก็หล่อนโอมือในตึ้คู่นะว่าไผ่ก้นเฮ็ดนะกัไในในมือเขามีหมายเรียกบัญชีนะจ่าจับยานั้นได้เขาตื่นสวนหรอกกันหนึ่งวาระเขาตื่นตืดแล้วของเขาได้จับอาลูเขาที่เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ยก็เออหมายเลขบัญชีคามีก็ฉงมือฉงมือทังบุญก็ฉงมาฉงมาบันเขาที่ก็อืมตาที้ไล่กินนั่นนะ ไอวาลงม,มาผักถึงป้อสูฮักเจือคือไตเต้ตป้อสูข,ขึ้นลารเมืองไตเต้ตจานตึกเติ้พึกและจานตึกพึกอยู่นั่นอย่าไปจับเราลองยาหม่ายาผินยาอีนี่นะอย่าไปกินมันเยาเพรอกินมันก็เป็นถาดมันเป็นขี้คามันหนาเฮ็ดเฮ็ดขี้คาในเมืองไทยเองอันหาเจ้ากินข้าม่มกว่าเฮ็ดอส้ชงสก้างเฮ็ดโก้นสวนเฮ็ดเมวันแท่งกว่านะเพราะเป็นคาของไอ้จ้าเฮ็ดยาออกมาเนี่ยนะ่นลองแต้เขาเออ ป่เฮ็ดกว่าดี้กว่าป้อชื่อกินเขาดดีกว่าหมากกองจึนยามก็่ีกลัวเนาะในขณะเรามีป่อเคยกินยามา่นายเขามีหลวนแง่แง่เนี่ยเขายังกว่าเรียเอามากว่าเรียเอายาเนี่ยมากินกว่านะนะเขายอมย้อมเสียลายหลวนเออตันนานนะยาในว่าอะไรกินมันว่าอะไรจับมันเนี่ยนะเออเพราะว่าเสียลายวันเสียลายเมืองเขาก็อย่าไปเป็นทาดยาเย้าอย่าไปกินยาเย้าอ่าช้ำมาเขากว่าให้กันหน้าก็หลีเขากว่าป้อเข้าปุ่มเขาก็ลี มีน <ITA> ้กไต่เอาเงื่อนหลเฮ็ดให้ออนกันอ่ะปุ่มซื้อยาในอโกนมาจอยเอ้ามีในมืออ่อนกันซื้อยามาปั้นรอนนูมันเขากินวุ่นวายวุ่นวายอ่อนกันเตียงเข้าปุ่มเข้ามือมันเป็นเตีฮามันเป็นเตีฮาเลี้ยงเนื้อหมูอ้วหรอเออเลี้ยงข้าวเหนียวเลี้ยงผักหลีข้าวลีผักหวานหรอเออเขาใครมา่งมัมาก็เฮ็ดกว่าลอยเรื่อยเลยเฮ็ดลรื่อยเรื่อยอะไรใครลอยเอยอย่เงี้ยเออ จานเขามกินยานะ่นะเขาดดมาบอกว่าเขาเลี่ยงเขาหลีพักวานเอาหรออ่าลองตั้งเจเลยน,นนะใครผักถึงี่น้องแต้กนะ่อนนะพ่อฮักวานฮักเมืองเลยพ่อฮักเยอะคืนนะต้องอยากกินยาอย่างเดียวเหมือนเจ๊ลุงเอ้าในนะชิลิกอมหลุดอย่างไรลุงเอาฮัดออกมาหลาดัดยาลุงเอากลมป็นขี่มันถักเจ้าวาลุงเอ้ามาเป็นขี้ยาห,หลุดชิลิก้วยกว่อนละกว่าสังกว่าสอนลูกหลานด้วยหรอเพราะมันฮึดหนักเหมืนล,นกกนลุงเอ้านะ มันเรียว่าตั้งมยังกินอ่ะตั้งมอยังดูดเลยชิลิตั้งมือยังกินลามมยา마เนี่ยเขาว่าไหนก็มันเวาเขาเร่งจังว่าเออไออ่อะไรเจัตอบจั่งเทงเขาหรอแต่ลูกเขาเนลาดออกปากเลยเตีมเตียชิลิ่งดูดยามกินอ่าเป็นขี้งเมียเงินก็หามอะไรสองร้อยก็เต็มสองร้อยหาอะไรสามร้อยสามร้อยอ่ากินเห็นกินหนห้าสิบบาทแคเขา <tr> กับข้ากับปลานี่นะลุงเ่าเหตการวัน้าลอยก็เรื่ว่าเหลือแน่ๆสี่ร้อยห้าสิบนะอ่าเครผักถึงพี่น้องแต้ขอให้เป็นตอนสอนเต้เตเลยนะถ้าหักวันหักเมืองก็อย่าไปกินเหล้าเย้าลวนนุ่มกูกกกูกวนะอ่าอย่าไปกินมันละลาย้านะโอเคผักถึงนะเพียง้าปีสิบปีในเมืองไต้ก็ติดขึ้นไรขึ้นเย้าเพราะว่าห้องกินเหล้ากินยาห้อมก็เอาเงินตรงเลย ปั่นเขาที่จริงนั่นเออเขาใน้รีกูหรือคอเซเตอร์ก่อนนะลุงมาว่าในนั้นะอ่าหมายเรียกบัญชีก่อนมีเงินแม่กระด้างคนไทยนะอาจารย์เขาเป็นขี้ยางนะยังลอยเงินมือเหมืนเขาเออที่เงาอันเฮ็ดยาหนะ่อ่าโอเคถ้าไปใครพูดแดงลุงอดีตมันลาดแดงไปเมืองไหนได้มีแต่ได้ลาดนําอยู่แกลล์ลุงอด,ดีตมาสอนไลน์เรียนจิตตาวันกับไ้กับไลน์ดีว่าให้เอาหมอติกไตยติกไทยในะี่้นอ่า คือความไทยปลูกในมันโอมซวบเขาไหลยู่านะก้อยกาเขาสมหมอลิกมันหนึ่งเหรอนาะกัได้เขาก็มาเขาก็มีหนังสือมันในี่หนังสือตัวหนึ่เขากัซื้อในลาสตานะลุงก็ซื้อมาอยู่สองร้อยหกชิปหรือกมื่นมู้นะกัได้เขาหลูห้องจอมมันหนึ่งเหรอการปลูกในี่นะอ่าอันนั้เป็นลายลายหลูหูลิกไทยเนาะเขาก็เขาโอมซวบเขาอะไรอ่ความแด้กัได้เขาก็บอกว่าฮักคุศล มาไินนคาดว่าเธอก็คงรู้ที่พาไปฉันในน้นา,าพึกก่งกัดลอยๆนะเขาเตะห้องการปลูกในกัดติ๊กๆเขาเตะห้องให้ในติ๊กๆเหมยเย้าก็ห้องอดี๊กก็เหมยเย้าก็ห้องดีกกงด๊ก็หลีกนั่นก็เขาก็เดินไหลมันาาาาม,ามาจอมเป็นขักเป็นตอนน่ะนะอันนี้ลายหมอหลีกไทยนะ อ่าเต่ไรโมลิกไทยตั้งรัดมันนะอ่ะยยาย่อคำแนะนำไล่ต่อยกีต้ารนะ์นระครับนะอําปลาหลุมมาจับขวดมันนะอ่ำปาหลุมมาจับขวดจับเขียดอรียงสักอย่างนะกว่าพ่อหลุมมอต่อย,อยตั้งนะยองไต้เนะอ่าจานหลานก็ในในก่อนแล้วที่ว่าใครโมกีต้าร์เนี่ยนะแต่จานโมได้ก้องจองมัดถอวมมัดด้วยเพราเกลียกนะเออก็ได้เอาต่อยให้ไหน ต่อยให้ไหนอย่างเดียวก็นะเนี่ยลุงเอามือมือลุงเขาวางแบบนั้นเ้ยนะยิบมาพหากดุดผ่านมาใ้รมาเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน เนี่ยนะนะต่อยให้ไหด้ทีๆต่อยให้ไนดะ้ให้หมอกัอนนะตามนี้เพิกไปก่อน